อโชคขอลาภหน้าที่การงานการค้าขายต่างๆ เอาละครับพญามังกรขยับ ขึ้นเสาแล้วครับตอนนี้ นะครับท่านจะนึกภาพออก นะครับว่าพญามังกรพันเสานั้น มีอยู่หน้าศาลเจ้า นะครับทุกๆศาลเจ้าต้องมีนะครับ เป็นรูปลักษณ์พญามังกรพันเสา เขาเรียกว่าเสาที่กง นะครับหรือเสาตะเกียงวิเศษ นะครับหรือว่าเสาตีตีแปดหม้อนั่นเอง นะครับเพื่อความเป็นสิริมงคล นะครับชุดนี้ พวกเราลูกเจ้าพ่อมังกรทองนะครับ จัดมาอวยพรให้กับ คณะกรรมการแถวนั้น นะครับแล้วก็พี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ดทุกท่านเลย นะครับขอพรในใจนะครับอธิษฐานในใจ โชคลาภการค้าขายการงานต่างๆอายุมั่นขวัญยืนด้วยนะครับ นี่นะครับขึ้นไปครับโอ้โหยิ่งใหญ่อลังการ แบบนี้ไม่มีอีกแล้วครับในย่านนี้ นะครับพี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ด นะครับก็จะได้ มั่งมีสีสุขนะครับร่ำรวยเงินทอง นะครับเป็นมังกรคู่เลยนะครับวันนี้นะครับ เบิกฟ้ามหามงคล นะครับให้กับพี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ดทุกคนทุกท่านเลย แล้วก็มีสิงโตครับโอ้โหปะทะสิงโต พญามังกร มีโทรศัพท์มือถือ นะครับหรือว่ากล้องถ่ายรูป ขออนุญาตนะครับช่วงนี้หลบหน่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะจุดดอกไม้ไฟนะครับอาจจะโดนหน้านะครับ ระวังดอกไม้ไฟด้วยนะครับ มีโทรศัพท์มือถือหรือว่ากล้องถ่ายรูป เตรียมไว้เลยนะครับเตรียมไว้เลยใช้แฟลชได้นะครับใช้แฟลชได้ เก็บภาพสวยๆนะครับให้ลูกหลาน